โอ้เหนือโยสาแทกระจัดทาโยเลยทาแททาเตะ
ไปยกเลยนะ กรรมการเตือนไหม
กรรมการว่าไงบ้าง
ก็เตือนลูกหนึ่งอะก่อนจะโมโยโอ้โหเกือบเกือบไม่รอด
เกือบไม่รอดนะ
ฮะ
โดนเทกระจับ
เออ
แทงไม่ใช่เทนะแทงกระจับ
ไทยและไทยไทยและไทยไทยรัฐ
แม่ไม้ทำลายพันธุ์ใช่ไหม
ไม่ใช่เทกระจับนะแทง
ฮะ
แม่ไม้
แม่ไม้
กระจับ
ทำลายพันธุ์
ทำลายพันธุ์
โอ้โหไม่ไหวแบบนี้
ไม่ไหวไม่ไหวแบบนี้
เกือบจะไม่ได้แต่งงานแล้ว
ถามถามว่าไปยืนคู่ๆกันหน่อย
แล้วคุณหมอไปสอนไงบ้างคุณหมอ
บอกว่าสู้นะ สู้นะ อีกยกเดียวอะ
วันนี้หมอมาคุมเองเลย
มีอาชีพไหม
ไม่มีอ่ะวันนี้มีจะเสียลูกพี่โบห้าพัน
อ่าผู้ชกมาเป็นไงบ้างวันนี้
ไม่เท่าไหร่นะแต่มัน
ไม่เท่าไหร่นะ
หน้าที่แทกระจาอะ
หนักที่จะกระจับเรานะ
แทงกระจับไม่ใช่แทงกระจับ
แทกระจานี่เกือบเกือบเอโล
กับกระเทือนเลยนะ เอาละครับ
แบบน้อง
ทำสำเร็จอยากจะขอบคุณบ้างไฟนี้ครับผม
ขอบคุณอาจารย์บูแล้ว อาจารย์เพื่อนๆในค่ายทุกคนอะแล้วก็เอซีครับแล้วคุณหมอแล้ว
อ่า
เทียบผมมาเชียร์
คุณหมอ คุณหมอมาเชียร์เราบ่อยไหมครับผม
ไฟแรกครับ
มาครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกก็ชนะเลย
เดี๋ยวอาชีพก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่ง
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวชามเดียว
ไอ้
เราเล่น
หมอประทับใจผลงานน้องไหมไฟนี้
ประทับใจค่ะ
จุดไหนที่ประทับใจ
สู้ น้องสู้แบบว่า ตอนแรกก็โลนอยู่ แบบกลัวน้องคุมอารมณ์ไม่ได้ แต่ว่าแบบยกสุดท้ายก็แบบยกสี่ยกห้าก็กลับมาคุมอารมณ์ได้อยู่ กลัวน้องแบบว่า
อ่า
คุมอารมณ์ไม่อยู่โกรธอะไรเงี้ย
คุณหมอมั่นใจยกไหนว่าน่าจะชนะแล้ววันนี้
มัน
ไม่ค่อยมั่นใจเหรอ
มั่นใจมั่นใจตั้งแต่ยกแรกเออให้กำลังใจน้องค่ะ
โอ้ยโอ้ยยกแรกเลยครับผม อ่าสุดท้ายนี้คุณหมอฝาก FC ทางบ้านที่เชียร์ชมเราหน่อยครับ
ค่ะ ก็ฝากติดตามผลงานค่ายมวยบุรณานะคะ แล้วก็ฝากติดตามผลงานหนูด้วยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับผมนี่หลังเกมของเจ้า
ติดตาม.